สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ ยาวจะพามาทำอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง จะพามาทำแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มนะคะ ซุเทื่อก็แกงอยู่ดอกค่ะ อาจจะแกงใส่ไก่ใส่หยังไปนะคะ พี่น้อง ปลาดุกนี่โดนๆ เทื่อหนึ่งนะคะ ส่วนผสมนะคะ อันนี้ก็จะมีตะไคร้ค่ะ พริกสดนะคะ กระเทียม หอมแดง บ่ต้องเน้นกระเทียมเลยค่ะพี่น้อง เน้นหอมแดงกับตะไคร้นะคะ หน่อไม้ส้มกำลังเปรี้ยวพอดีเลยค่ะ ปลาดุกล้างทำความสะอาดอย่างดีค่ะ ล้างด้วยเกลือ คั้นๆๆ ล้างออกให้น้ำขาวจูนพูน ค่อยสิเอามาแกง รับรองบ่มีคาวค่ะนะคะ ใบแมงลักค่ะ ผักชีลาวค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ พอดีมันเหลือ มาค่ะ มาลงมือทำกันเลย คั่วพริกให้หอมนะคะ สไตล์เย้า สูตรเย้าต้องจั่งซี้นะคะ พี่น้องนะคะ ถ้าเฮ็ดกับข้าวนะคะ ถ้าประเภทแกงๆ ต้มๆ นะคะ ต้องคั่วพริกให้หอมก่อน เดี๋ยวถึงจะใส่พวกเนื้อสัตว์ลงไปค่ะนะคะ นี่ค่ะ หอมฮวนๆ นะคะ ผู้ใดบ่กินเผ็ดบ่ต้องใส่พริกหลาย เพราะว่าหน่อไม้ส้มมันจะมีความเผ็ดความเฟื่อนอยู่แล้วนะคะ ใส่นิดๆ นะคะ แต่ว่าสีสันก็จะบ่งามอีกนะคะ พี่น้อง แต่ว่าของเย้านี่เป็นคนกินเผ็ดนะคะ เลยใส่หลาย หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำลงไปเลย เนี่ย พอเฮาคั่วพริกเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ พี่น้อง ใส่น้ำลงไปค่ะนะคะ จากนั้นใส่หน่อไม้ดองนะคะ บ่ต้องท่าให้น้ำเดือดค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ส้มเฮานี่บ่คาวนะคะ เป็นหยังคือบ่ใส่ปลาก่อน พี่น้องสิว่านะคะ ปลาดุกนะคะ พี่น้อง มันสุกง่ายนะคะ ประเภทปลานะคะ หน่อไม้ส้มเฮานี่ยิ่งเคี่ยวก็ยิ่งบ่มีการเละการเปื่อยนะคะ เฮาก็เลยใส่หน่อไม้ส้มลงไปก่อนนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเย้าเติมน้ำอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน ซดน้ำร้อนๆ นะคะ เป็นเมนูที่เย้าโปรดปรานเลยพี่น้องนะคะ เพื่อนๆ เขาเจ้าก็สิว่า โอ้ย จะเฮ็ดอิหยังให้กินนะคะ เพิ่นก็สิบ่ค่อยแบบมักของดองปานใดนะคะ พี่น้อง แต่เย้าเพิ่นชอบนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ รอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอน้ำเริ่มเดือดค่ะนะคะ แหวกหน่อยนึงค่ะ แหวกไปตรงกลางค่ะ ทีนี้เราจะเอาปลาดุกใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ใส่ลงไปเลย เอาละค่ะ จากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดจัดๆ ให้ปลาดุกสุกนะคะ พี่น้อง ค่อยปรุงรสนะคะ อย่าฟ้าวคนนะคะ ช่วงนี้คือช่วงสำคัญที่สุดเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ถ้าคนตอนนี้มันสิคาวนะคะ รอให้ความร้อนของกระทะค่ะ มันจะเดือดขึ้นมาเองค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขยับก่อน มันจะเดือดขึ้นมาเองค่ะ เฮ็ดให้ปลาเฮาสุกนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มันจะมีฟองนะคะ ช้อนออกในนิดนึงค่ะ นะคะ นี่ค่ะ พี่น้อง แบบนี้ช้อนออกเลยค่ะ ปลาเฮาค่อยสิบ่คาว หอมหวนๆ นะคะ ขนาดบ่ทันได้ปรุงอีหยังเลยพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เริ่มปรุงกันเลย สิ่งแรกที่ต้องใส่พี่น้องก็สิฮู้อยู่นะคะ มันต้องใส่ผงปรุงรสก่อนแท้แน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า พี่น้อง ช่วงนี้เยาอัดคลิป เยาอาจจะเว้าอ่อมๆ เว้าค่อยๆ เด้พี่น้องนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เพิ่นจัดบ้านนะคะ เจ้านายรื้อของมาจัดบ้าน แล้วก็จะนั่งอยู่ข้างล่างอะค่ะนะคะ ถ้าเยาเว้าแฮงแล้วก็ว่าตกใจนะคะ เว้ากับไผอีหยังจั่งซี้นะคะ ใส่น้ำปลาร้าไป 2 ทัพพีค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวตัดเปรี้ยวด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง ส่วนน้ำตาลทรายพี่น้องบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะนะคะ มักไผมักมันค่ะ ชูรสนะคะ ใส่ลงไป เอาละค่ะ จากนั้นค่ะ สามารถคนได้ค่ะ หอมหวนๆ ค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ชิมรสจักหน่อยหนึ่งค่ะ โอเคเลยค่ะ บ่ เขาเอิ้นอิหยัง บ่จัดเกินไป แต่เยาสิเติมเกลือจักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าคนบ่กินเค็มนี่บ่ต้องเติมเด้อจ้ะ กำลังพอดีนะคะ แต่เยาเป็นคนที่กินแบบรสจัด ก็พยายามห้ามเจ้าของอยู่เด้อพี่น้อง ก็ฮู้โตอยู่นะคะ กินเค็มหลายก็บ่ดี แต่มันมักนะคะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้ายด้วยผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลัก ใส่ลงไป ผักชีลาวนี่เยาบ่ได้ใส่ทุกคลิปเด้อพี่น้อง เวลาแกงหน่อไม้ส้มนะคะ เผอิญมันเหลือนะคะพี่น้อง มันมีมา เยาก็เลยใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆ คนเด้อจ้ะ เดี๋ยวปลาเฮาสิแหลก เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงหน่อไม้ดองนะคะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกค่ะ เดี๋ยวยายยกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนค่ะ พี่น้อง เมนูวันนี้ค่ะ แกงหน่อไม้ดองนะคะ พี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกค่ะ พี่น้องนะคะ กำลังฮ้อนๆ ควันฮวนๆ ค่ะนะคะ แกงสไตล์อีสานบ้านเฮาทั่วไปค่ะพี่น้อง พริกแกงของยายก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกสดนะคะ ให้เน้นหอมแดงกับตะไคร้เด้อค่ะ กระเทียมบ่ต้องเน้นปานใดค่ะ พี่น้องนะคะ ผัดเครื่องแกงให้หอม ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ พอน้ำเดือดใส่ปลาดุกลงไปค่ะ พี่น้องนะคะ ปรุงรสด้วยปลาร้า ชูรส น้ำปลา น้ำตาลนิดนึงนะคะ แต่ยายปิดท้ายด้วยเกลือนิดนึง เพราะยายกินเค็มนะคะ แล้วก็ใส่ ชิมรสให้ถูกปาก แล้วใส่ผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลัก แค่นี้ก็เอาอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นเมนูอาหารอีสานง่ายๆ สไตล์ยายค่ะ พี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆ กำลังเปรี้ยว กำลังพอดีกิน บ่เค็มนะคะ พี่น้อง อันนี้ซื้อมานะคะ บ่ได้เฮ็ดเองค่ะนะคะ หน่อไม้นะคะ สำหรับหน่อไม้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ เอาถ้วยเอาชามมากินมาอยากค่ะ แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มฮ้อนๆ ค่ะ ใส่ใบแมงลักหอมๆ มาซดนำกันจ้า